อืม อืมเรียกเราก็ฮักเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่น สาวตาโตสาวผมมา <laughs> ขอบคุณดาวสิบดวงนะคะ ส่งดาวให้น้องเพชรน้องพลอยหน่อยค่ะ เอาน้องพลอยไปซื้อแพมเพิร์สค่ะแพมเพิร์สจะได้ซื้ออีกแล้วค่ะ เต้า ออกลูกมือหนึ่งตกมือละสิบก้อน เพราะว่าเวลาเขาอึ เขาจะอึเซละสอง เทบัดนี้สี่เทีย อึอึมือละสี่เทียห้าเทียห้าเทีย มือนี้อยู่โรงพยาบาลหลายเทียอยู่มือนี้เพราะว่ายาเขาไล่ไล่หมอว่า ยาไล่ฆ่าเชื้อออกมันเลยทาย คันเขียวมันคันเขียวเขียวกำลังกัด นี่แทงปากเจ้าของเลยลูก มันจะแทงปากเจ้าของปากกาน่ะ มามาให้ยาย เออเอาไว้เขียนเนาะ หนูเอาไว้เขียนเนาะลูกเนาะ โอ้แมงจีนนแมงจีนนแมงจีนน เอาไว้เนาะ ดูเจ้าบังสาวผมหนามาเด้อ แม่สีนวลกำลังรับชมขอบคุณค่ะแม่สีนวลเบิ่งผมหนามาร้านเจ้า คนนี้น้องพลอยนะคะ เพื่อนนะ
หลานั่งรับตามึนๆอยู่
นี่น้องพลอยค่ะ อุ้ยดูพี่เพชรพี่เพชรมานี่ลุงมา คนนั้นน่ะจะเขาจะมีดนตรีในหัวใจค่ะ ยังไงเขาก็รำอย่างเดียวค่ะ เฮ้อ เฮ้อ นี่คิดถึงหนูไหมคะ
นอนบ่อิ่มเลย นอนบ่อิ่มเลย
อิ่มค่ะนอนอิ่มมากเลยคนนี้ ดู ดีละ ดูอย่างนั้นแหละ หมุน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  หมุนหมุน ว้า ว้า ว้ายเอ้ยขันเขียวไรเท่า เอ้ยขันเขียวไรเอ้ย เอ้ย กัดนั่นแหละดีแล้วจะมากัดกัน กัดหนาไอ้มีนะจนว่า
ไม่เขียวนี่
อืม แปดเหลี่ยมเลยได้เท่ากัดบักแห้งเลยดิ
สวบเลยสวบตบเลยนะเป็น
ไอ้ายบ่ไห้เลย
เป็นคว้าง
เออ
คุณมาทัน กัดไอ้ยังกัดคนใดกัด น้องเพชร
นี่คนนี้แหละ คนนี้กัดพี่
น้องพลอย น้องพลอย
ใช่
ยัดเข้าไปก็ตบบนแล้วนี่
มาลุกมา แม่บีซักผ้าอยู่ข้างหลังค่ะ
อ้าว
จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลาบ๊ายบายผู้ใด ถึงขึ้นบ่อย ต้องไหนไม่